สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงชื่ออะไรเนาะค่ะ
อุ่นเจียงครับ
อ๋อเมื่อกี้คุณลุงพูดบอกว่าไปเฝ้าเวรยาม
โอ้ก็ เคยไปแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไป
ตอนแรกๆไปเฝ้าใช่ไหมคะ
ไปเฝ้า ตอนครั้งแรกนะ
อ๋อ จ้ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไป
เป็นยังไงเนาะคะ
มีคนอื่น
เป็นยังไงบ้างเนาะค่ะที่ว่าไปเจออะไรนะกระดูกโบราณ
ก็เงียบเหงาที่ ไม่มีก็กระดูกนุกกองอยู่นี่นั่นไปดูอ่ะ
กระดูกโบราณก็ยังกองอยู่บ่ค่ะ
กองอยู่
กองอยู่ไปทำยังไงคะถึงเห็น
เขาโลกนา ไอ้ลอกนา
ไปลอกนา
ไปดูไอ้ มีหลุมเป็นหลุมเป็นหลุม
เป็นหลุมเลยบ่หลุมแบบว่าฝัง คนใช่ไหมคะ อืมไปลอกนาลึกไหมคะคุณลุง
มันไม่ลึกหรอก เอ๊ะไปดูเต๋อ
จ้ะไม่หนูอยากรู้อยากถามคุณลุงก่อนคุณลุงไปเฝ้ากี่วันคะไปเวรยามเนี่ย
วันเดียว
อ๋อวันเดียว
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ช่วยทั้ง เนี่ย
อืม
เขาขุดเจอหลุมแรกบ่ เจอลุง
บ่
ก็ ไอ้ ลูกก็เป็น ผู้ช่วย ไอ้
จ้ะ
เราไม่ได้เป็นผู้ช่วยก็ลูกผู้หญิงเนาะ
อืม
ไปกับพวกผู้ใหญ่ก็พวกกรรมการพวก เนี่ย
จ้ะวันนั้นวันที่ว่าลุงไปนอนเฝ้าทั้งคืนเลยบ่
โอ้เที่ยงคืนกว่า
เที่ยงคืน ลุงเจออะไรบ้างไหมคะนี่
ไม่เจอหรอกไม่เจอ
มีเสียง
ก็ไม่เห็นมีอะไรหรอกก็บางคนก็ไม่นอนหรอก <laughs> ก็นั่งคุยกันทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
อ๋อไม่ได้นอน อ๋อคุยกันทั้งคืนเลย
ทั้งคืนไม่ได้หลับไม่กล้า
อืมไม่หลับ
ไม่กล้านะไม่กล้านอน
อืม
เฝ้าไม่เจียน
นึกว่า เขามาให้ลุงเห็น
ไม่
คือไม่ให้เห็นเนาะ
อะไร แต่ไม่กลัวหรอก
แล้วลุง ไม่กลัว
แต่เห็น คนเดิน
กระดูกโบราณพันปีบ่หรือยังไงเนาะ
ก็ไม่รู้นี่
เพิ่งขุดเจอเนาะ
ผมก็จับกระดูกมา คนที่ เอาเขา อยู่ที่ กรุงเทพ ถามว่า
บ่
ตาจะ ตาจะเอาไปไหน ได้เอาไปไหน
อืม แล้วทีนี้ลุงบอกว่าไปเอาอะไรนะเมื่อกี้ไปจุดธูปหรือจุดเทียนหรืออะไรเนาะ
จุดเทียนธูปเทียน
จุดธูปบ่ที่ว่าเห็นเลขขึ้นน่ะ
โอ้ธูปสีขาวเขาก็มา เขาตั้งนะโมเขาก็สวด
ใครไปเอาคะนี่
ไม่รู้
อาจารย์เนี่ยบ่
ทำไมอ่ะ
อาจารย์ไปเอาใช่ไหมคะอ๋อเขา
ว่านี่อาจารย์เขาบอกแล้วเลข
งวดนี้ได้ตัวไหนคะคุณลุงเนี่ย
โอ้ลืมให้สามตัว
คะ
ลืมสามตัว
เริ่ม3ตัว2ตัวแล้วตัวไหนบ้างคะ2ตัวเนี่ย
ไอ้สอง เขาเอาขนาดจุดเทียน เทียนหยดไป เลขแปดมันออกจริงๆเลย รู้สึกเขา ตรงที่เขาถ่าย
โอ้ เลข8 ออกมาแล้ว
ก็ ครับ แล้วก็ เลขหนึ่ง เทียนทำไมหยุด เหมือนเราเขียน สีเหรอ
อ๋อแสดงว่าเขาจะมีอาจารย์มาเอาในหยดเทียน
เป็นเลขหนึ่ง ให้ หยุดเทียน ก็อาจารย์ดิ
อาจารย์เนาะ
ครับ
อ๋อเป็น
จริง นี่ แต่ผมไม่ยังไม่บอกในควานเต็มบ้านปรับปวนที
อ๋ออันนี้
แต่ ก็ อาจารย์โม เรียงแถวโอ้ยเรียงแถวก็จ่ายคนละ
อื ม
ร้อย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 ให้
81
เขาแถว
จ้ะสามตัวนี้ยังไม่ได้บ่คะ
ได้แล้วทุกลืม
ลืมบ่จำได้แต่2 ตัวเนี่ยบ่
<laughs> เขียน ทำได้สองตัวเนี่ย
2ตัว1881
สองตัวนี่
ไอ้นั่นเขาเอาคนละที่เขาเอาตรง
มัน ในนี่ ไอ้นี่
อืม
นี่ครับ เทียนนะยศน้องตาแล้ว
หยดเทียน
เทียน
เลขหยดเทียน
อันนั้นยศเทียนนะ มันออกมาเป็น แปดจริงๆเลย
โอ้ 8ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยอย่างเงี้ย ชัดเจนชัดเจนไหมอาจารย์เอาให้ชัดเจนนะ หยุดไง มันจะขึ้นมาอีก แปดแล้วเอ้าก็เลย
อ๋อ
พอ อะไรอีก นี่
87ไหม 81 81
แปดหนึ่ง เราเขียนอ่ะผู้สื่อข่าวเอา
<laughs> ลุง
หายภาพแย่งกันมาเอา
เออแต่ลุงจำได้ 2ตัวเนาะ
ใครได้ใครร่วมเลย ไอ้สามตัว
81 3ตัวตัวไหนเนาะทำน้ำตาหยดเทียนเนาะ
โลกก็ ครับ แต่ก็ไม่ได้เอาตรงนั้นเขาเอาคนละที่
ที่กระดูกพันปีนะคะกระดูกโบราณพันปีนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ2ตัวก็1 18นะคะ3ตัวยังจำไม่ได้เดี๋ยวไปด้วยป่ะคะ
ผมไปก็ผมจำไม่ได้เลยผมไม่ค่อยเล่นเลข
อ๋อไม่ค่อยเล่นเลขจำไม่ได้นะคะ
มันมี82กับอะไร82กับเลข7ก็ที่เขาหยดเทียน
82 81
ครับผมก็ไปดูอะ
เนาะเหมือน ค่ะ
ไปดูแป๊บนึงวันนั้นผมมาหาเจ้าของนา
อ๋อไปแป๊บเดียวอ๋อไปแป๊บเดียวนะคะ ตรงนี้บ้านอะไรคะเนี่ย
บ้านน้องปรีงครับ
ตำบลอะไรคะ
ตำบลอุโลกครับ
บ้านหนองปริงตำบลโอโลก
ครับ
อำเภอ
ลำดวน
ลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีกระดูกพันปีนะคะก็ อยู่ๆก็ไปขุดเนาะไปลอกนาก็เจอ
ไปเขาลอกนาเลยก็เจอ
จนเป็นเจ้าของนาบ่ค่ะที่ไปลอก
ครับ
โอ
ไม่เขาก็จ้างแมคโครมาลอก
้ โอ้จ้างแมคโครไปลอก
แมคโครก็มาลอกเอาหน้าดินอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ไปเจอกระดูก คิดว่าหลายปีแล้วบ่พี่
ไม่รู้ครับผมก็ไม่ค่อยได้มาเห็น
อืม
พวกไอ้ไทยรัฐพวกอะไรก็มาวันนั้นเขาว่าเป็นร้อยปีวะ
อาจจะหลายปีแล้วเนาะ โอ้กระดูกมันสมบูรณ์ไหมคะนี่
มันเป็นไห
โอ้มันอยู่ในไห โอ้อยู่ในไห
แล้วก็มีอะไรมีพวกอะไรที่งวงไอ้ที่เขาคลองช้างคลองอะไรเนี่ย
อ๋อ
หลายอย่างอยู่
ประคำช้างอะไรเนาะ
ครับ
เขาเรียกอะไรเนาะตะขอเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็มีของโบราณเยอะเลย
มันเจออยู่หลายหลุมอยู่มันมีเป็นหลุมอย่างนี้มี
อ๋อใกล้ๆกัน
ครับ
โอ้แสดง
7-8 หลุม
7-8หลุม
แต่พานยังอยู่ดีเลยเฉยๆเลยพานยัง
ถ่านอะไรคะ
มันก็ลึกนะเนี่ยลอกไปขนาดนี้
บ่
กับเม็ดกว่า
ถ่านอะไรคะอยู่ดีถ่าน
ก็ทานที่เขาเผา ใส่นั่นน่ะใส่หลุม
บ่ ถ่านสีดำๆนี่นะ โอ้โฮยังอยู่ดี
ไปดูแกเลยที่อบตแกยังไม่ได้ไปไหนหรอกแก
เจ้าของนาใช่ไหมคะยัง
ครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องไป
ก็
อันนี้
แกทำงานส่วนมากกู้ชีพมันตอนอย่างนี้มันค่อยมีงานแล้วก็อยู่ในศูนย์อยู่ในนั่นแหละอยู่ในอบ
ตอนนี้ยังมีคนบ้างไหมคะเนี่ยพูดถึงว่ามีคนไปไหมคะที่กระดูกโบราณนี่
นะครับ เขาก็มาบ่อยๆครับ
มาเรื่อยๆเนาะไกลไหมคะจากนี้ไป
เนี่ยตรงนี้เองครับตรงโค้งเนี่ย
อืม
ตรงโค้ง
รถเก๋งไปได้ใช่ไหมคะ
มันก็จอดข้างๆแล้วครับนี่ไงเจ้าของเขามาแล้ว
อ๋อ
ครับ
จอดข้างๆอ๋อเจ้าของมาแล้วเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวอันนี้คือพูดคุยกับคุณพี่เนาะชาวบ้านเนาะค่ะ
ครับ ไอ้ผมอยู่นนกลางนั่นผมก็ไม่ค่อยได้มาเลยเพิ่งจะมาเลยมาแต่ผมก็มาดูเวลาเขาเอาเลขเอาอะไรผมก็มาดู
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมเดี๋ยวต้องถามเจ้าของบ้านอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ นะคะที่กระดูกผีพันปีนะคะก็มีชาวบ้านหรือว่าคุณลุงนะคะที่ เห็นนะคะ81นะคะ81เป็น87ก็ได้นะคะ เพราะว่า1กับ7ตัวเดียวกันนะคะ ที่กระดูกพันปีนะคะก็ที่ผ่านมานะคะก็ ให้โชคให้ลาภนะคะ ค่ะแอดมินก็ สรุปตัวเลขนะคะที่กระดูกพันปีนะคะที่ชาวบ้านนะคะ เห็นมานะคะ8118นะคะตัวนี้ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับคุณลุงนะคะที่แอดมินได้พูดคุยด้วยนะคะสรุปให้ท่านผู้ชม FC ท้ายๆคลิปนะคะ นี่นะคะอย่าลืมนะคะว่า8นะคะแทนกันได้3นะคะ8กับ3ตัวเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชม FC นะคะแล้วก็1กับ7นี่แทนกันได้เหมือนกันเช่นกันนะคะก็81 87 31 37นะคะ ค่ะแอดมินให้รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะขอให้โชคดีนะคะลา FC ไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ